พระเอกเป็นนักสืบฝีมือดีที่ได้ตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่ง ทั้งสองแต่งงานกันและมีลูกสาวที่น่ารักสดใส เรียกได้เลยว่าเป็นครอบครัวที่แสนอบอุ่นมากเลยแหละ แต่แล้ววันหนึ่งโลกของเขาก็พังทลาย เมื่อลูกสาวของเขาถูกชายผู้ใช้นามแฝงว่าชาเลนเจอร์บุกเข้ามาทำร้ายอย่างโหดเหี้ยม จนเธอเสียชีวิต ความเจ็บปวดที่ถาโถมเกินรับไหวทำให้ภรรยาของเขาตัดสินใจปิดชีพตัวเองตามลูกสาวไปทิ้งให้พระเอกต้องเผชิญกับความสูญเสียอย่างโดดเดี่ยว และเมื่อเขาสืบจนรู้ตัวของคนร้ายพระเอกก็ไม่ลังเลที่จะบุกเข้าไปในบ้านของมัน และระดมกระสุนใส่เพื่อชำระแค้นให้ทั้งลูกและภรรยา การกระทำครั้งนั้นแม้จะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความรัก แต่ในสายตากฎหมายมันคือการฆาตกรรม เขาถูกจับและกลายเป็นนักโทษทันที แต่ทว่าโลกที่เขาอยู่มีเทคโนโลยีสุดล้ำที่เรียกว่ามิสุฮาโนเมะ System เครื่องที่สามารถพาผู้ใช้เข้าไปในจิตใต้สำนึกของฆาตกรได้โดยตรง แต่เครื่องนี้ก็ไม่ใช่ใครก็ใช้ได้ ผู้ที่จะใช้งานได้ต้องเป็นคนที่เคยปลิดชีพคน ต้องเป็นคนที่เคยจิตใจแตกร้าว และพระเอกก็คือคนที่เหมาะสมที่สุด จากนักโทษเขาจึงถูกเลือกให้กลายเป็นนักสืบโรคจิตใต้สำนึกของฆาตกร ที่ทุกคนเรียกเขาว่าซาไคโด และอนิเมะเรื่องนี้มีชื่อว่า ID Invaded